กลับมาพบกันในช่วงที่สาม ช่วงสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดนะเจ้า เกษตรนุกจะพาทุกท่านพบกับ Young Smart Farmer สองท่าน ที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์ การทำการเกษตรที่ประสบความสำเร็จ โดยใช้แนวทางการพัฒนาภาคการเกษตรด้วย บี ซี จี Model เจ้า เอ๊ะ แล้ว บี ซี จี Model คืออะหยัง ท่านผู้ฟังหลายท่านคงสงสัย แล้วในยุคเกษตร สี่จุดศูนย์ บี ซี จี Model จะเข้ามามีบทบาทอะหยังในภาคการเกษตรก่อ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกท่านได้ทราบกันเจ้า บี ซี จี บี ซี จี Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว คือโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเจ้า เป็นแนวคิดการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมไปยกระดับความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ให้กับ สี่ อุตสาหกรรมเป้าหมาย ได้แก่ อุตสาหกรรมการเกษตรและอาหาร อุตสาหกรรมพลังงานและวัสดุ อุตสาหกรรมสุขภาพและการแพทย์ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ โดยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมจะเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ผลิตที่เป็นฐานการผลิตเดิมนะเจ้า เช่น เกษตรกรและชุมชน ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น หรือมีนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นเจ้า ทั้งนี้ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเจ้า การนำ บี ซี จี Model มาใช้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภาคการเกษตร จากเดิมที่ผลิตมากแต่สร้างรายได้น้อย ไปสู่การผลิตสินค้าที่พรีเมียมขึ้น เป็นการผลิตน้อยแต่สร้างรายได้มาก เจ้า จากที่ได้กล่าวมา น้องจะพาทุกท่านไปพบกับ Young Smart Farmer ท่านแรกเลยก็คือพี่เบียร์นะเจ้า หรือคุณศิริวรรณสุรเวช Young Smart Farmer อำเภอทุ่งหัวช้างปีห้าเก้าเจ้า สวัสดีเจ้าพี่เบียร์
สวัสดีเจ้าน้องนุก
เจ้า น้องจะขอให้พี่เบียร์ลองเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้าร่วม Young Smart Farmer เจ้า ว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมกับโครงการนี้เจ้า
ก่อนอื่นเลยคือการที่จะตัดสินใจเข้ามาเป็นเกษตรกรเลยเนาะ Young Smart Farmer เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยที่ว่าเป็นเกษตรกรแต่เราไม่มี connection มันก็ทำให้งานเราไปลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเข้ามากระบวนการเริ่มต้นจริงๆ คืออยากได้เพื่อน เพื่อนร่วมทางสายงานเกษตร
เจ้า
เจ้าประมาณนี้เลยค่ะ
อืม และจากที่พี่เบียร์ได้เข้ามาเป็น Young Smart Farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วเนี่ย พี่เบียร์ได้รับอะหยังพ่อง หรือมีประสบการณ์อะหยังที่ได้จากการเข้าร่วมการเป็น Young Smart Farmer ที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังพ่องเจ้า
หนึ่งเลยคือเอ่อทำงานเป็น Young Smart Farmer เข้าเมื่อปีห้าเก้านะเจ้าก็ได้พี่ที่เปิ้นเป็นสายงานเฮ็ดเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าอย่างพี่เข้ามาทำแรกๆเลยในเฮ็ดเนี่ยหนึ่งคือเราความรู้แบบแน่นอยู่ละเรื่องเฮ็ดเนี่ยเจ้า แต่ว่ามีคนแนะนำว่าอ่ะน้องเบียร์ลองทำแบบนี้ไม่ต้องโดดไปด้านนี้เพราะพี่ทดลองมาแล้วมันผิด
เจ้า
เราก็
อืม
ข้ามอีก step หนึ่งเลย เหมือนแบบเขาได้คนเป็นที่ปรึกษาเขาก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาเขาเหมือนแบบแชร์กันเจ้าเรื่องนี้นะคะ
อืม
ส่วนถ้าว่าทำไมโครงการเนี้ยพี่ตัดสินใจเข้าแล้วก็ได้อย่างที่เป็นประสบการณ์พิเศษเลยคือได้ได้ทุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรไปฝึกงานอยู่ญี่ปุ่นประมาณหนึ่งเดือน
มีกะ อืม
นั่นเป็นประสบการณ์ที่ว่ามันน่าสนใจคือเกษตรจากญี่ปุ่น จากเกษตรจากญี่ปุ่นนะเปิ้ลทำไมทำแล้วถึงได้มาก มันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอ้าวเราเป็นเกษตรคนไทยแท้ๆนะเจ้าทำทั้งที่พื้นที่มันก็เหมาะสมมากกว่าของเขาที่แทบจะไม่เหมาะสมเลย
อืม
แต่ว่าทำไมเขาถึงได้มากกว่าขายขายมะเขือเทศสองลูกร้อยทำไมเขาถึงทำได้อะเจ้า
เจ้า อืมอืมเจ้า
มันเป็นอย่างที่เราได้วางแผนงานแล้วก็เห็น step การทำงานของเปิ้ลชัดเจน
เหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์เลยเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วก็มีการเชื่อมเชื่อมโยงเครือข่ายกับยังสมาร์ทท่านอื่นอย่างใดพ่องก็ค่ะ
สิ่งก็มีเจ้าเช่นเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานที่เราทำคล้ายๆกันก็คือมีทั้งเห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนน้อยพี่ที่เป็น Young Smart หนึ่งคือเปิ้ลเฮาเป็นตลาดให้เปิ้ลได้เลยแล้วเบนจะวางแผนการผลิตให้นะคะเช่นเดือนนี้คุณสามารถทำเห็ดหลินจือออกได้ห้าร้อยกิโลจะ plan ให้มันจะมีอยู่ประมาณสองถึงสามท่านที่เปิ้ลมาเชื่อมโยงกับงานเห็ดของพี่นะเจ้าเจ้า
อืมเจ้าแล้วปัจจุบันนี้นะเจ้าพี่เบียร์มีกิจการเป็นของตัวเก่าเนาะน้องทราบมาว่าเป็นการผลิตเห็ดหลินจือแล้วก็เห็ดพวกเห็ดนางฟ้านางลมนะเจ้าเนาะอยากจะขอให้พี่เบียร์ลองเล่าถึงกระบวนการผลิตแล้วก็การดูแลเห็ดชนิดต่างๆเพราะแต่ละชนิดดูแลแตกต่างกันเนาะอย่างเห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้านางลมเอ้นะเจ้ามีขั้นตอนการดูแลที่แตกต่างกันก็เจ้า
ใช่ค่ะเห็ดหลินจือจะเป็นเห็ดที่ทำค่อนข้างยากนิดนึงจะขึ้นต่ออ่าอากาศสภาวะอากาศเลยเช่นบ้านเฮาภาคเหนืออากาศค่อนข้างจะเย็นเพราะฉะนั้นเห็ดหลินจือจะทำได้เฉพาะช่วงหน้าฝนกับหน้าร้อนอ่าส่วนเห็ดนางฟ้านางลมเขาทำได้ทั้งตลอดทั้งฤดูเป็นเห็ดที่ไม่ไวต่อสภาวะอากาศเพราะฉะนั้นเราจะมีเงินเข้ากระเป๋าทุกเดือนแล้วก็ทุกวันเห็ดหลินจือจะเป็นเงินรายเดือนส่วนเห็ดนางฟ้าจะเป็นเห็ดรายวันเงินเข้ากระเป๋าเรารายวันเจ้า
อืมที่อู้ไปนี่อู้ถึงเรื่องรายได้แล้วเนาะและด้านการตลาดของเฮาแล้วเจ้าเป็นจะได้พ่อง
เจ้า การตลาดหลินจือหนึ่งคือเราต้องหาในนามของ Contact Farm เนาะเราเป็นเรื่องการตลาดก็คือจะมีการโคกับโรงงานโรงงานที่มีการแปรรูปการการผลิตไม่ว่าจะเป็นหลินจือแคปซูลหลินจือสกัดหลินจือกาแฟอ่าเห็ดหลินจือที่มันตกเกรดเขาจะไปอยู่อีกส่วนหนึ่งเห็ดหลินจือที่เป็นเกรดดีๆเขาจะไปอยู่อีกส่วนหนึ่งซึ่งส่งออกทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อืมเจ้ามีตลาดรองรับที่แน่นอนเหมือนกันเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเจ้าอ่าจากที่เกริ่นมาต้นๆเลยของช่วงที่สามนะเจ้าน้องได้อู้ถึง บี ซี จี Model เนาะแล้วก็พี่เบียร์อยากอยากจะถามพี่เบียร์ว่าพี่เบียร์มีความคิดเห็นอย่างไรนะเจ้ากับ บี ซี จี Model กับประโยคที่ว่าผลิตน้อยแต่สร้างรายได้มาก
เอาจริงๆเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรเนาะมันจะ plan งานได้ง่ายมากว่าอ่ะเราเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำไมถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกหนึ่งคือมีเป็นที่ต้องการของตลาดสองคือมองเรื่องเอ่อปัญหาสุขภาพนะคะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะเป็นที่นิยมอีกในอนาคตซึ่งคนจะหันเข้ามาสู่ในโลกของสุขภาพมากขึ้นเจ้า
เจ้า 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 อืม แล้วก็อยากจะให้พี่เบียร์ลองฝากแนวคิดนะเจ้าในการพัฒนาตนเองเนาะที่ทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้ได้นะเจ้า
เอ่อความคำว่าประสบความสำเร็จสำหรับสำหรับพี่เบียร์นะเจ้าอ่าเรามีความพอใจขนาดไหนเนาะเราอ่าเราสามารถพัฒนาตัวเองโดยหนึ่งคืออ่าเปิดใจก่อนคุยกับคนในครอบครัวก่อนค่ะว่าเราอยากจะทำตัวนี้จริงๆแต่มันเป็นความโชคดีที่พี่ได้ครอบครัวที่เป็น support จริงๆแล้วก็การทำเกษตรจริงๆเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ไหมกันหนึ่งก็คือหาเพื่อนที่ร่วมทางกับเราได้สองการตลาดจะขาดนะเพราะเกษตรไทยตายเพราะตลาดเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นหาตลาดหาเพื่อนแล้วก็หาที่ปรึกษาที่ดีมันจะเป็นสิ่งที่ว่ามันทำให้เรางานมันมันก้าวไปอีก
เจ้า
step มากกว่า
มันเป็นองค์ประกอบที่ทำทำให้เราประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อืม เจ้า สุดท้ายแล้วนะเจ้า นุกอยากจะให้พี่เบียร์นะเจ้าฝากอ่าช่องทางการติดต่อเนาะสำหรับผู้ที่สนใจนะเจ้า หรือว่าต้องการคำแนะนำในการผลิตเห็ดหลินจือหรือผลิตเห็ดอ่านางลมนางฟ้า หรือต้องการจะสร้างเครือข่ายกับพี่เบียร์นะเจ้าก็จะสามารถติดต่อพี่เบียร์ได้ผ่านช่องทางไหนพ่องเจ้า
สิ่งช่องทางแรกเลยที่ติดต่อได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอของทุ่งหัวช้างนะคะจะติดต่อได้ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ในส่วนของ Facebook มันเราจะมี Facebook Fanpage นะคะเป็นเห็ดหลินจือโดยเจ้าคุณนะคะตามมาที่เพจท่านก็ได้แต่ถ้าที่ง่ายที่สุดเลยก็น่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะตามหาได้ง่ายที่สุดเจ้า
เจ้า จบไปแล้วนะเจ้าสำหรับสาระดีๆจากพี่เบียร์นะเจ้าต้องขอขอบคุณพี่เบียร์มากๆเลยขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะยินดีเจ้า
เจ้า จบไปแล้วสำหรับแนวคิดทางการเกษตรดีๆจากพี่เบียร์ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอทุ่งหัวช้างปีห้าเก้านะเจ้า ต่อไปเกษตรนุกจะเจิญท่านผู้ฟังพบกับไอ้โหนงหรือคุณภมรปันมาเรือนยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอทุ่งหัวช้างปีหกห้าสวัสดีเจ้าไอ้โหนง
สวัสดีครับ
เจ้า น้องจะขอให้ไอ้โหนงลองอู้ถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสนใจมาเข้าร่วมโครงการยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ในปีหกห้านี้เจ้า
มีความสนใจเพราะว่าคิดว่าจะได้รับความรู้จากการอบรมแล้วก็ได้รับเครือข่ายจากผู้มีประสบการณ์และผู้มีความรู้ที่จะให้ความรู้ของเราครับผม
เจ้า และในปัจจุบันนี้นะเจ้าไอ้นงประกอบอาชีพด้านการเกษตรหลายอย่างเลยนะเจ้าน้องอยากให้อ่าไอ้นงลองเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยว่าตอนนี้เราประกอบอาชีพในด้านไหนบ้างนะเจ้า
การเกษตรก็ทำทั้งทำนาทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ทำสวนลำไยนะครับ แล้วก็มีปศุสัตว์ก็คือทำฟาร์มแพะแกะครับ
อืม ฟาร์มแพะแกะนะเจ้าเนาะอ่า
ครับ
ได้ข่าวว่าฟาร์มแพะแกะนี่ถือว่าเป็นกิจการหลักของไอ้นงเลยแม่นก่อเจ้า
ครับ ครับผม
เจ้า ถ้ากิจการหลักเลยไอ้นงคิดว่าการทำฟาร์มแพะแกะของเฮามีอะหยังที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากฟาร์มแพะแกะที่อื่นพ่องเจ้า
ฟาร์มแพะแกะของเรานะครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับทั้งแพะเนื้อแพะนมแล้วก็แกะนะครับซึ่ง ถ้าทางลูกค้าอยากได้พ่อแม่พันธุ์เราก็มีให้เลือกหลายเกรดหลายราคานะครับ และที่สำคัญคือ เราสามารถปรึกษาเราได้ทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องการเลี้ยงแล้วก็เรื่อง การรักษาโรคนะครับ
อืม รับเป็นที่ปรึกษาได้ตัวนะเจ้าเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเราจบด้านนี้มาโดยตรงก่อคะหรือว่าจะใดเจ้า
ครับผม ผมจบปริญญาตรีและปริญญาโททางด้านสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อืม โดยตรงเลยนะเจ้าเนาะ อ่า แล้วในด้านการตลาดเจ้า รายได้เราเป็นจะใดพ่องเจ้าจากการเราทำแพะแกะนี่
การตลาดถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า ปัจจุบันแพะแกะยังแบบเพียงพอต่อการส่งออกนะครับ ซึ่ง ราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนรายได้นะก็อยู่ประมาณเดือนละห้าประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นโดยที่ยังบ่ได้หักต้นทุนเนาะ
ครับผม
เจ้า และไอ้นงมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้นในการเลี้ยงจะได้พ่องเจ้า
ผู้สนใจเลี้ยงเริ่มต้นนะครับควรศึกษาหาข้อมูลจากทั้งออนไลน์แล้วก็ไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับ
อืม
เจ้าของฟาร์มแล้วก็จะแนะนำให้เราได้เหมาะสมกับการเลี้ยงแพะแกะว่าควรเลี้ยงอย่างไรให้เหมาะสมกับพื้นที่การเลี้ยงของเรานะครับ
อืม เจ้า อ่า แล้วยังตอนต้นที่น้องเกินไปนะเจ้าเนาะเรื่อง บี ซี จี Model ไอ้นงมีความคิดเห็นอย่างใดกับแนวทางการพัฒนานี้เจ้า
แนวทาง บี ซี จี Model นะครับถือว่า ดีมากๆนะครับซึ่งถ้ามาโยงกับในฟาร์มของเรานะครับเช่นผลิตภัณฑ์ แพะแกะของเรานะครับก็มีทั้งเนื้อทั้งนมนะครับแล้วก็ขี้นะครับเนาะ ในส่วนของเนื้อนมเนี่ยเราก็เพิ่มมูลค่าได้เลยนะครับ ทั้งในส่วนของตอนนี้ก็มีแปรรูปเนื้อนะครับแล้วก็ส่วนของนมนี่เราก็มี
อืม
ทำนมพาสเจอร์ไรซ์นะครับซึ่งก็เพิ่มมูลค่านมได้นะครับและก็มีเรามีแนวทางที่ว่าจะทำชีสนะครับจากนมกิโลหลักร้อยก็กลายเป็นชีสกิโลหลักพันนะครับ
อื
แล้วก็
ม
ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเช่นสบู่โลชั่นนมแพะพวกนี้นะครับครับผม
อืม เจ้า
และส่วนของขี้แพะเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใส่พืชผักสวนครัวไม้ผลเราได้นะครับโดยเรานี่คือก็ไปลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
อืม
ครับ
เจ้า ได้ข่าวว่าแพะนี่เป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องตัดหญ้า มันเป็นคล้ายเครื่องตัดหญ้าจะได้เจ้าไอ้นง
อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตนะครับเอ่อ ในส่วนนี้ก็คือว่าเราก็ใช้แพะไปกินหญ้าในสวนลำไยของเรานะครับ จากที่เราต้องจ้างคนเนี่ย เสียราย เสียค่าจ้างคนมาตัดหญ้านะครับ เสียทั้งค่าน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะเป็นมลพิษต่างๆนะครับ เราก็ใช้แพะเนี่ย เป็นตัวตัดหญ้าให้เรานะครับ แล้วก็ขี้แพะก็ สามารถขี้ใส่ปุ๋ยให้เราพร้อมเลยครับ
โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยนะเจ้าเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี้นะเจ้า ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่ไอ้นงได้เข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer ของเกษตรเฮานะเจ้า น้องอยากจะขอให้ไอ้นงลองฝากแนวคิดสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่นะเจ้าที่เปิ้นสนใจ อยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการหน่อยเจ้า
ครับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ควรจะเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer นะครับ เพราะว่าเราจะได้รับการฝึกอบรม หรือว่าได้รับความรู้นะครับ ที่เขาจะจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเราก็จะได้เครือข่ายทั้งเกษตรกรทั้งลูกค้าต่างๆ จะมีในการอบรมของโครงการนี้นะครับ
เจ้า สุดท้าย สุดท้ายแล้วนะเจ้า น้องจะขอให้ไอ้นงฝากช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจ อ่า มาขอคำปรึกษาหรือติดต่อขอซื้อผลิตภัณฑ์ไอ้นงเจ้า
ครับ ติดต่อได้ที่ Facebook นะครับ ชื่อ พมรฟาร์มแพะแกะลำพูนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ครับ
เจ้า อ่า สำหรับช่วงที่สามนี้นะเจ้าต้องขอขอบคุณไอ้นงมากๆเลยนะเจ้าที่มาให้ความรู้แล้วก็แนวความคิดเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการเกษตรในด้านการเลี้ยงแพะแกะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
เจ้า จบไปแล้วนะเจ้าสำหรับสาระดีๆทั้งสามช่วง ท่านผู้ฟังคงได้ฟังแนวคิด แนวทางการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร จากตัวแทนเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จทั้งสี่ท่าน ในทั้งด้านการรวมกลุ่มการจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ สมาร์ทฟาร์มเมอร์หรือเกษตรกรปราดเปรื่อง และเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ Young Smart Farmer ของตำบลบ้านป่วง อำเภอต้งหัวจ๊างเจ้า นี่เป็นเรื่องราวดีๆ เกษตรดี ผลงานเด่นในตำบลบ้านป่วงเจ้า ที่เกษตรนุกได้หยิบยกมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเพียงบางส่วนตะอั้นเจ้า หากท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน หรือสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอต้งหัวจางเจ้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ้า สำหรับวันนี้เกษตรนุกขอลาท่านผู้ฟังไปเพียงตะอี พบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรละปูนได้ในวันเสาร์หน้า เวลาดี ห้าโมงถึงหกโมงแมลง ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า